ทุกคนเมื่อนี้ค่อยแกงแดงแกงไก่นะคะเบิ่งลูกค่ะแดงใจวายเป็นตะแซสบเล่าคะดงค่ะเป็นตะแซสบปล่คะน่าทานเ้ยค่ะทุกคน แกงแดงแดงกงไก่อข่ก็จะใส่ผักนะคะนี่แหละสุกแล้วค่ะทุกคนเบ่งดูแต่แซบบอค้าแดงใจวายเลยลก็จะใส่ขิงกับพริกขือเกาล่ะคะ่ะ ชิมค่ะทุกคนป่ะเนี่ยอืมโอ้ยแซ่บแซ่บค่ะนุดน้อยแซ่บค่ะอีกทีค่ะทุกคนชิมลายเท่าหรอมากค่ะบ,บ้านเนี่ยฮา มากินแกงแดงแกงไก่นะคะเผ็ดจาาจักน้อยนะคะ่ะทุกคนแต่ว,ยายว่าพญากลังเรากินเผ็ดได้ยู่นะคะจากหั่นพญายกอนนะคะใ้จยานพญานตอนทิ้ออกก่อนพญายแล้วเผ็ดก่อนเมื่อนี้แกงแดงเผ็ดพดค่ะ ตอนูพี่ก็ใส่ห้องจากแทะจริงๆมีน้องใหม่อยู่ด้ยวยนย่างไรเอาออกจากช่องพี๊ด พญายังกำงเพียรแทะนี่แหละค่ะทุกคนในจานของพญายนะคะอันนี้แอดตาแด็ดแอดแฟดิสคม ทุกคนเันกินไปเะยมค่อยตักไม้ข้าใส้น้าไม่ไายสุดน้าแล้ว Du är du framme Men då? Nu? Tre kilometer kvar. Okej. Okay. Ja, så får du bli in och käka någon Big Mac eller ja. <hör> Men då, är det inte, då har inte chefen kommit fram ännu då? Nej. Mm -hmm. Hans tåg skulle gå 19.15 samma tid som jag kommer fram. Okej, okay, så tar det tar nog tre timmar, fyra? Första tiden som är försening har vi fått två nya tider. För mm. Mm. nu Vad har nu. Hur ja så kanske? Ja, det vete ja, fan. Mm. Uh, ja, men du får väl äta där i Det är Ja, i alltså. Mm. Kan slå dig i ringen senare. Ja. ja, hej så länge. Ja, hej. Ha det bra. hej så länge. Hej hej. Hejdå! ซาอิกรัมนเฮ้พอดีเอฟซีซาบุิครับมาค่ะบ้านีายมากินข้าวพอ่ยายก็ดังแล้วเ้าคอยกับลูกซ้ายหละมาข้ามีมาตกปล่อยๆค่ะอืมอืมินติมสต๊อกเน Vad har du lagt i? Vilken? Chili eller? Pauder eller vanlig? Vanlig? Det är vanlig chili? Jag Det kan bli stora eller små? Små. Men det är okej. It's start today mm. because you are tired, enough <laughs> know. Mm. she make very strong food for herself. Mm. Now it's more red. Huh? Up here. jumping up again. Yeah, but I, uh, but I no, don't feel. Yeah, uh, that was See. See doctor yeah, because you cannot use menacea, But I don't feel, feel that. yeah I don't feel, feel yeah. No, no I, not go but Maybe take time, I don't know. Mm. Mm. No, mm. my Ja, tänker jag, för så är det något som bär. Virus. I skrattar virus, det är eating. Eat skin. Ja. Det är visst snabbt. Om det inte är bra på fredag, du måste vårdcentralen uh, på fredag. Ja, yeah, okej. Okay. Mm. Den måndag, tisdag, onsdag, torsdag. På mm. det. She tre dagar. Det är från Polen. Det är väldigt gott, det är inte så strong. Mm -hmm. mm. <coughs> Vi måste äta sakta. Ordbibel, people eat sakta. Mm. Jag Jag provar. nu kommer det lite snö. Ja, snö. Liten snö. I och med att du åkte ner i Norge. Det kan inte vara Jag har varit där Tog du då... eller du... när สิบองศาแดดออกกระหอนแน่ดูดูล้มดูฝนฝนตกโอ้ยค่ณคินแทนได้ไหมว่าอรุ่งนี้เช้าจะเ็น้ามิเนสเมื่อเช้าลบหาองศานะคะพยากรณ์อากาศเมื่อเช้านี่ก็สามองศาก็หนาวนะคะมารอ้นอ๋อ Och snöa. Mm. Det är tråkigt när det är så här. Väder. Vi kan inte vara ute. Kalinda. Eller vill inte vara ute. Mm. Uh, så, när vi är färdiga. Mm, okay. mm. Kapkun Kap. När uh, han har fått mat. Oh, so Får du dinner? Mm. Currykyckling. Ja, yeah, currykyckling. Mm. Svensk currykyckling, också jättegod. Curry chicken. Soppa in there? Nai, oh. Vi gör från... pudern och... kokt kyckling. Och de klipper i in och lägger i där. called det kallas amerikansk Soppa kyckling. Nej. Inte? Nej, vi lägger i sås tillsammans med currysås. Okej. Det är väldigt gott med ris. Okej, så.

ทุกคนเป็นยังไงคะสบายดีกันหรือเปล่าเมื่อนี่คอยจะมาอ่าอัปเดตอ่าิดมัดผิดมัดอ่าที่คอยแพ้นะคะทุกคนให้ทุกคนเบิงนะคะเนี่ยนะก็จะเป็นเวลาจะสองอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนวันพฤหัสก็จะเต็มสองอาทิตย์เลยนะคะ นั่นแหละที่คอยไปเอาไก่กับพใหญ่นะคะ่ะแล้วพอมาหอดบานยามคืนคอยกับเกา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 จนหอดยามามัอเศร้าม้านะคะทุกคนคอยกับเกาแล้วที่นี่ก็มาเห็นตัวมัดอยู่ในเล็บคอยกัเล็ดเด็ดออกจนมาเห็นเลือดนะคะแต่ว่าคอยคิดว่า,าข่าวขวนโบออกนะคะทุกคนเมื่อก็เลือดไห้คันคันแล้วกับเกาเกาแล้วก็ เปื่อไปนะคะจนถลอกปอกเปื่อยจนเลือดซึมนะคะทุกคนแล้วมาช่วงหนึง่งก็หายหายคันไปจนแห้งนะคะทุกคนแล้วก็มาคันนิดๆอีกแล้วคันไปทั่วนะคะทุกคนนั่นแหละเราที่นี่พอไปหาหมอนะคะหมอก็เลยว่าอาจจะเป็นเป็น,เป,นเป็นมัดท,ที่ที่เป็นพิษนะคะแล้วพอเขาเกาแล้วที่นี่ เลือดมาที่ค่อยเด็ดหรือ,อยังมันกระติดติดเล็บติด,ตดอย่างคืออาจจะทาความสอาทำความสะอาดไอดอย่างสินะคะแล้วก็มะเกาตอแล้วก็สีเฮ็ดให้ให้อ่ามันติดในเลือดจังสิ่นะคะทุกคนนั่นแหละเพื่อนก็นบอกไปหลายอยู่ค่ะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าพ่อพ่อหมอประมาณหาหน้าที่นี่แหละค่ะทุกคนไปทามออยู่ประมาณเอ่าครึ่งชั่วโมงเพราะว่าค้นกับเขาคิ้วนะคะเพราะว่าบันไดนัดเวลาคือไป วันหยุดนะคะก็เขาเอินไปชุกเชิญน,นะคะนั่นแหละก็เลยได้นั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละคะ่ะเขาไปหาหมอหมอ,มอกอา,มาตรวจเบิงนะคะก็จะมีพยาบาลผู้นึงนะคะอยู่กับหมอเพิ่นก็บอกว่าบอกอันตรายเพิ่นก็เอาแบนขยายมาเบิงนะคะว่าก็มีเห็นเห็นห้อยเหมือนถูกกัดนั่นแหละคะ่ะก็เลยบอกว่า เป็นห้อยมัดแล้วอาจจะเป็นห้อยเล็บข่อยน้ำเสียเขาทุกคนนั่นแหละแปลนกะว่าอาทายานี่ไปจากการเมื่อถาบอดีขึ้นก็ไปหาหมออีกเพื่อนก็จะตัดเพื่อนก็จะขูดเอาเนื้อเยื่อน่ะไปตรวจว่าสั่นขาทุกคนนั่นแหละ mm hmm. <laughs> นะคะพญายวงมามันคือแดงไปทั่วแถวว่าสั่นนะคะคนเรียกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจใส่เสื้อสีดแดงมันเดยดูแดงไปนะคะทุกคนนั่นแหละ มัดชนิดนี้นะตะกอนข่อยกับคันนะคะแต่ว่าแห่งบอบเป็นไฮปันนี่นะคะอ่ามัดไก่เนี่ยแหละคะ่ะทุกคนกัดข่อยบ่อยมากกัดพญอย,ยพญ่กับป่วยจั้งสองอาทิคือการงดกรปีกายนี่แหละคะ่ะนั่นแหละจนเราได้ไปหาหมอคื้กันนะคะทุกคนอะไรเพิ่นก็นเอายาขาดเสื้ออ่าแล้วก็ยาท้ายาหยังเนี่แหละมาให้เร้าน้ำนะคะอ่าพญายต่ว่าข่อยได้แต่ยา ท้านะคะทุกคนยาท่านี่เพิ่งกระเคียนหายไปซื้อเอาอยืนล้านขายยานั่นแหละค่ะไปหาหมอเขาจะจ่ายเงินสองร้อยคนนะคะทุกคนบริเวณไปหาฟรีเด้เราเชนี่เขาก็ไปซื้อยาตั้งหายอีกนะคะอาการจ่ายเงินเขาก็จะส่งบินมาให้เขาที่หลังนะคะเขาก็จ่ายตามบินนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะยูสวีเดนบ่มีอย่างฟรีเดชค่ะบางคนว่าอยู่เมืองนอกน่ะฟรีฟรีฟรีค่อย ต่คอยว่าชนีก็ว่าในใจอย่างพี่ชักยางหลายราเขาทุกคนฟังหูไวหันะคะของฟีกับมีคือการคือหมายถึงว่าคนที่มีลูกติดมาน่นนะค่ะคือจะได้ของฟีคือลูกจะได้เขารงเรียนฟีเด็กน้อยนะคะทุกคนเด็กน้อยอนุบาลนั้งส่ไปหาหมอหายังก็จะบร่ได้เสียงเงินจังสินะคะทุกคนแต่ว่าอ,อายุถดถ่าแบบคอยนี่นะคะไปเขาก็ ้องค่าพบแพทย์สองอยแล้วคันได้ซื้อยากก็ไปซื้อเองบ่ได้ยาฟีมากินนะคะต้องใจเงินนะคะค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคลิปนี้กับพาทุกคนมากินข่าวแรงกับแกงแดงแกงไก่นะคะแซ่บแซ่บค่ะนันแล้วที่ว่าได้กินนะคะทุกคนลาล่ะค่ะ าการจะจากการขอหาทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบนรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย